เดี๋ยวตามไป
สวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการ NonZa TV นะ วันนี้เรามา อัด ตลุยเซิร์ฟเวอร์ MC อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ วันนี้เรามาอยู่กับคุณปื้มนะฮะ ฮัลโหล
เดี๋ยว
เอาเงียบไปละฮัลโหล
ปิดไมค์แป๊บนึง
ได้ ก่อนขอดูก่อนเขายังไม่ได้เข้ามาเราก็จะรอเขาก่อนนะ เดี๋ยวจะพาเดินเที่ยวเล่นก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะ พอดีเซิร์ฟตอนที่เราอัดเซิร์ฟโอเวอร์แซตอนนั้นคือมันก็ fail นิดนึงนะ พอดีตอนนั้นผมก็lag ๆด้วยนะเดี๋ยวก็ขออภัยด้วยคลิปนั้นนะฮะ โอเค
ซึ่ง fail ไม่สามารถอัดต่อได้
ครับแล้วก็เลยอัดเป็น EP เดียวพอนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาพาดู
อัดเป็นตลอนทั่วไป
อันดับแรกแล้วก็ต้องไปเอาของฟรีก่อนนะจากตรงนี้เนี่ย ก็คลิกเข้าไปเลยนะกดเข้าไป พอดีจริงๆคลิปนี้อ่านมาตั้ง2คลิปแล้วนะแต่ว่ามันเกิดการ fail นะโอ้ รับของฟรีกันก่อนนะ อ้าว มันกดไม่ได้นะกดดิ อ๋อมันได้มาทั้ง2อันเอาทิ้งไปนะ ก็นี่อะไรเนี่ย อันนี้คุกกี้นะ อะไรเนี่ย กดรัวเลยแล้วกัน กด มาแลกของอ่ะ member head นี่ก็แลกของอ่ะ เนี่ย member sword นี่อะไรเนี่ย member ขา เราก็ใส่ไปนะ 2% 2% 3% 2% นะ อ่ะ นี่อะไรนะไม่รู้นะนี่ก็ ender chest นะ คลิกเข้าไปก็เก็บของนะคลิกไป ตอนนี้เราก็ที่มาหัดเนี่ยก็มาลอง ปื้มนะเราก็ดูเที่ยวไป Time to start
ทำได้รอเลย
at
อีกนานกว่าจะเข้าได้
ครับ บางทีอัดเนี่ยอาจจะจบแล้ว
เพิ่งลงตัวเกมใหม่เนี่ย
เขาก็ลงนะ ก็มาอัดรอนะเพราะว่าขี้เกียจแล้วรอเวลามันเกินนะ โอเค ก็มานั่งรอเขา ฟรีนู่นนี่นั่นนะ
หาที่ทางอะไรก่อนก็ได้
ครับนี่จริงจริงของอัดคลิปเนี้ยไปตั้ง2รอบแล้ว รอบที่แล้วเมื่อกี้มันเกิดการเฟลไงได้สร้างบ้านอะไรรอไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็
สร้างใหม่เลย
มันก็ใส่ไอเทมนะ นี่ก็เป็นซื้อขายของนะ ซื้อขายขายขายของ นี่จริงไม่จะซื้อนะตอนนี้ไม่มีขายนะ สักครู่หนึ่ง แหลกจัด ก่อนเอาคุกกี้ก่อน หิว เดี๋ยวก็เราจะไปยัง World Survival นะ เดี๋ยวขอเอาอาหารก่อน สักครู่นะ ตรงนี้ก็เป็น spawn นะที่ไม่มีอะไรนะ spawn ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะก็ แล้วก็ อัปเกรดเนี่ย แล้วก็ต้องไปล่า monster กับ stone นะ หาได้ก็ อัพเป็น Member Head อัปเกรด อันนี้มันอัปเกรดมาไม่มีอะไรนะ เซิร์ฟนี้เราแค่มาตะลุยแค่ part เดียวเดี๋ยว part หน้าก็อาจจะไปตะลุยเซิร์ฟอื่นแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวก็
นะครับใครที่อยากให้ไปตะลุยเซิร์ฟไหนนะสามารถโพสต์ได้ที่กลุ่ม ของเรา DNP Studio นะฮะ
ครับครับครับโอเค แต่ว่า ปั๊บคิว monster สึกยังไม่มา ก็เดี๋ยวเราจะยัง World Survival กันเลยนะ ก็ สร้างบ้านมาที่ World ตัดไม้นะ เดี๋ยว โอเค มืดมาก โอเค แล้วบ้านผมหายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวขอตามล่าหาบ้านก่อน แล้วก็ไปตัดไม้กัน แล้วสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ย โอเค เดินออกจากโปรเทคนะขุดได้แล้วเนี่ย เดินไปเรื่อยๆนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ในจุด spawn มันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นแค่แลกของต่างๆนะกับ shop แล้วก็ของนะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันหลังใหม่นะ เดี๋ยวก็ขอไปหาไม้หาอะไรก่อนนะ ตืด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  ตืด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  ตืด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  ก็เดินไปเรื่อยๆนะเพื่อหาที่สร้างบ้าน ผมได้เตรียมการมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็หายไปแล้วนะเดี๋ยวเขาขุดหินก่อนนะฮะ ก็ใครมีเซิร์ฟเวอร์เจ๋งๆให้เรามาเล่นก็โพสต์ได้นะฮะ เราจะไปตะลุยเลยทันทีทันใด ก็ถ้าเห็นมืดเนี่ยก็จะตกใจนะ แบบแล้วมันจะแหลกก็เลยเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ มองแทบไม่เห็น ว่าตอนนี้เราก็มารอเขานะ เดี๋ยวเขาเข้ามาอ๋อเข้ามาแล้วเหรอครับ TP มาเลย
ได้แล้ว เอาของก่อน อยู่ไหนวะ
TP มาฮะ TP มาถ้ามาแล้ว
มืดตึ๊บ
เนี่ยผมจุดอยู่เนี่ย
จากว่าอะไร FPS เหลือ 10
ครับครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เซิร์ฟนี้ก็ หาเงินได้ง่ายๆนะเดี๋ยวไปฆ่าหมูก่อน เจ้าหมูน้อย ไอ้
ปรับให้มืดทุกอย่าง เฮ้ยเซิร์ฟนี้คุ้น
ก็ไม่รู้อ่ะก็มารีวิวเซิร์ฟที่มันแบบ
จริงเซิร์ฟนี้คุณจริง
ครับก็เราก็มารีวิวเล่นๆนะ
ไปเซิร์ฟนั้น
ก็เดี๋ยวอาจเจอบ้านผมแล้วแล้วนี่คือบ้านของผมนะ คือมันอาจจะกาดนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งรีบสร้างนะก็ จากที่ทางเราได้
ครับ รับสิ
สักครู่นึงนะก็
ไม่ได้เอาอะไรมาเลย
คุณอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นอยู่
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยอยู่นี่ เนี่ย
โอเคนี่บ้านมันก็เป็นบ้านกากๆนะเพราะว่าตอนนั้นคือผมจากที่ผมสร้างบ้านเสร็จนะก็ไปดูข้างนอกก็จบคลิปนะแต่ก็เกิดอาการ
ไม่มีโปรเทค
fail นะ แล้วต้องมาเล่นใหม่เนี่ย อัดใหม่ บ้านก็กากๆนะเพราะมันก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้เลยนะบ้าน ใครอยากเกรียนก็เชิญเกรียนได้นะเพราะบ้านมัน
ไปยังวะ ไปยังวะอย่าเพิ่งบาดดิ
เดี๋ยวเราก็จะไปตัดขุดหินตัดไม้นะเซิร์ฟนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ
กดอัด ผมก็เป็นคนเพิ่งกดอัดเมื่อกี้ ไม่ได้ทำอะไรเลย เพิ่งกดอัดนะครับขอโทษนะ
ครับ
เพราะแม่งช้าเกิน
ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้ว
ดูไม้แถวนี้ก่อนแล้วกัน
ผมก็นั่งขุดหินหาอะไรไปนะ นั่งขุดหินสร้างบ้านใหม่
ซึ่งไม่ได้ลงตัวเกมภาษาไทยนะเพราะเพิ่งมาคอมกากอะ
ถ้าคลิปนี้ fail อีกก็จะยกเลิกการถ่ายทำนะ เดี๋ยวก่อนนะเราก็ตัดหาหิน
โอเค
เดี๋ยวก็นั่งตัดไม้หาแร่หาอะไรไปนะ คลิปนี้อาจจะเร็วสักนิดนึงนะ
ไม่ใช่เซิร์ฟซูเวอร์ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ ทำไมให้ของมาอย่างเงี้ยเซิร์ฟ
อะไรหรอครับ ผมก็ไม่ได้อะไรเลย
น่าจะเกียนได้นะบ้านคุณหนุน
แบบเซิร์ฟนี้เขียนได้
พิกัด x 241นะ y 64อะ z 800 -856นะจะเกียนก็เกียนนะไม่ว่า
ครับ เข้ามาเกียนนะเพราะว่าบ้านเราก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ไม่เล่นแล้วล่ะ เล่นแค่ถ่ายคลิปเท่านั้นนะเดี๋ยวก็เล่นเซิร์ฟอื่นแล้ว
ซึ่งบ้านยังไม่มีอะไรนะ
ครับไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มีนะไม่แต่กล่องอะ
สร้างเล่น
กล่องอยู่ใน Ender Chest
นะ ไปใส่เอากล่องไว้ทำไมในนั่นเลย
แล้วก็ไปตัดไม้
สร้างให้ กล่อง
อยากเกรียนมาเกรียนได้นะเราไม่ว่า
แล้วก็เนี่ย
ถ้าเราก็ไม่ได้เล่นอย่างจริงจังฮะ
โอ้
เล่นอุ้ย
เราไม่ต้องสังเกตแล้วเล่น part เดียวเซิร์ฟนี้ part เดียวแล้วก็ไป
แล้วก็ไปเซิร์ฟอื่นอ่ะ
สร้างยังไงก็สร้างไปเถอะ
จะสร้างเราก็สร้างไว้เพื่อเป็นเอกลักษณ์ว่าเราไม่ได้เซิร์ฟนี้แล้ว
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะเดี๋ยวจะทิ้ง IP ไว้ที่ใต้
ค่ะเดี๋ยวทิ้ง
ลิงก์
IP ไว้ใต้ล่างเดินเข้ามาเล่นได้นะอยากเข้ามาเล่นก็เชิญนะ
ที่ใต้คลิปนะ
มาเจอบ้านผมก็สามารถทุบทิ้งได้นะไม่ว่า
ไม่ได้เล่นจริงหรอกนะเล่น MC นู่น
อาจจะไม่ได้อะไรกลับไปนะทุบทิ้งเนี่ย
นอกจากไม้อะ
ครับอยากทุบก็เชิญนะไม่ว่า ชุบอ่ะ ก็เราจะตกแต่งบ้านสักนิดหนึ่งนะ
สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเราเล่นเซิร์ฟไหนนานที่สุดนะ ผมสองคนเล่นเซิร์ฟนานไม่เท่ากัน บางคน
ถ้าบางเซิร์ฟอาจจะมี2
ได้เล่นเซิร์ฟไม่เหมือนกัน
EP ก็เป็นได้นะต้องระวังนะ แล้ววัสดุจริงๆอ่ะเราอาจจะถ้าเซิร์ฟไหนใหญ่เนี่ยเราก็ต้อง
ไม่ใช่
ดูเยอะหน่อยก็อาจจะหลาย
หมายถึงพวกเราเน่ะเล่นไม่เหมือนกัน ชอบเซิร์ฟไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วเซิร์ฟใครที่มีเซิร์ฟเจ๋งๆอยากให้รีวิวก็เชิญได้นะ
อยากให้ไป บุกไปเกียนก็ ใส่ไว้นะ ถ้ามันสนุกจริงอาจจะทำสัก2 EP นะ
ครับเซิร์ฟตัวเองก็ได้นะเซิร์ฟอะไรก็ได้ไม่ว่า
ตัวเองก็ได้เซิร์ฟของคนอื่นก็ได้นะ
ครับ
พร้อมที่จะไปตะลุยให้ท่านได้รับชมนะ
ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเราจะเก็บของไว้ให้นะอยากได้อะไรก็เชิญนะ
สำหรับ channel ของผมสอง
เราจะเก็บคุกกี้เก็บอะไร
สำหรับ channel ของผมสองคนนะ เป็น channel หน้าใหม่นะ
ใช่ครับเซิร์ฟเวอร์
โอ้โหฝากตัวด้วยนะ
เนี่ยแล้วก็ ครับขอสวัสดีด้วยนะครับ
มีของอะไรเนี่ย
ก็เซิร์ฟตอนเริ่มที่เราอัดตอนนั้นนะเซิร์ฟช็อคโอเวอร์แซดนะตอนนั้นก็คือเกิดการ
พี่
fail นะ อาจจะ lag สักนิดนึงนะต้องขออภัยนะ
การ fail ซึ่งเซิร์ฟมัน อัปเดตไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เราจะมา
เอาเปลี่ยนใหม่
แต่ถ้าบางเซิร์ฟที่ผมอัดแล้ว lag นะก็อาจจะไม่เป็นการอัดนะ
ซึ่งถ้ามีโอกาสก็จะไปตะลุยอีกรอบนะ
จะไปเยี่ยมชมนะ แต่ว่าคลิปนั้นจริงๆจะทำเป็น4 part นะแต่ก็เกิดการ fail นะได้แค่1 part นะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เราจะ
นะเราอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย
อัดมา 10 นาทีแล้วเดี๋ยวก็จะ
ไม่รู้จะทำอะไร
bye กันแล้วนะเดี๋ยวขอไปตะลุยดู
ลงเหมืองด้วย
spawn สักนิดนึงนะฮะ
เอาให้ครบ
ใครอยากมาก็มาได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวจะมาดู spawn กันสักนิดนึงนะฮะ
สำหรับใครที่อยากรู้ว่าพวกเราเล่นเซิร์ฟไหนนานสุดนะ
โอเคเดี๋ยวมาดู
ก็ต้องไปดูว่าใครจะรีวิวนะ
พูดแล้วไม่ใช่เหรอฮะ โอเคครับ อันนี้อะไร
เพราะเขายังไม่รู้นะผมเล่นเซิร์ฟไหนนานสุด
ก็เห็นว่าเซิร์ฟบางเนี่ยมันก็สร้างสวยนะแต่ก็อาจจะมีการกระตุกนิดเล็กน้อยนะ ขออภัยด้วย
ถ้าผมว่างผมจะนั่นแล้วกัน
ก็โอเคเดี๋ยวขอดู
เซิร์ฟที่ตัวเองเล่นบ่อยสุด
minimap มาเดี๋ยว อันนี้ minimap นะ
โอ้โหแม่ง lag
เซิร์ฟเป็นอย่างนี้นะ ก็จะ lag นิดๆนะอันนี้นี่คือแต่ที่เซิร์ฟนะมีแค่นี้นะ
กี้
ดูได้นะมีแค่นี้นะทุกคน มาทางเข้านะเดี๋ยวเข้าไปไม่มีอะไรนะ เซิร์ฟมีเพียงแค่นี้นะให้ดูแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรทำเลย
ครับก็เลยมานั่งอัดเล่นๆนั่นเดี๋ยวก็คลิป EP 2ก็ใกล้จะมาแล้วเดี๋ยวมีเซิร์ฟอะไรดีๆเดี๋ยวก็จะ
เราจะไปเลยไหมไปหาอื่นเลย
เดี๋ยวเราก็ขอ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็เชิญกดได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไลค์ด้วยนะฮะโอเคก็ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับ
ใช่ครับ จะจบยัง นะฝากกดไลค์กด Subscribe และขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
See you again later day.
ครัช